สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ในโฮในโฮฮ่องกง朋友你好 มื้อนี้ยายสิพามากินอันซุปหน่อไม้กับพี่น้อง หน่อไม้ไปหาเมื่อวานเมื่อก่อนล่ะพอดียายเอามาต้ม ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งล่ะค่ะได้หน่อไม้มาสามหน่อล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเมนูซุปพี่น้องตอนแรกยายว่าสิแกง คิดไปคิดมาโอ๊ยบ่แกงดอกสนอกซุปเอาเนาะพี่น้อง แซ่บๆหน่อไม้สามหน่อ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องซุปหน่อไม้กับไข่นกกระทาพี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเด้อกินนำกันแซ่บๆอร่อย ซุปใส่หอมเปรย์ ใส่อันนี้หยังก็ ใส่อันข้าวคั่วใส่พริกพี่น้องเอ๋ย มาเดี๋ยวค่อยตักเอาใหม่เนาะพี่น้องกินเบิดก่อน มามา ซุปหน่อไม้ แซ่บๆอร่อยค่ะพี่น้องเอ๋ย นึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยเด้พี่น้องมื้อนี้ ยาย พอดีไปอัน ก็ไปหาหน่อไม้เมื่อวานเมื่อก่อนนะคะพี่น้องได้มา ก็เลยมาจัดการซะตอนแรกว่าสิแกง ยายก็เลยบ่ได้ไปอันร้านไทยไปเอาอันหาอันนี้ ผักหยังมาใส่ก็เลยมา ซุปเอาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาพี่น้อง กินจังไดก็แซ่บแล้วแนวคนมักเนาะ ยายนึ่งข้าวเหนียวเองมึงเนี่ยเต็มกล่องพอลอ มื้อนี้นึ่งเองกินเองพี่น้องเอ้ย นึ่งเองกินเองนักเลงพอนะคะพี่น้องเอ้ยดู กินเบิดมื้อนี้กล่องบักใหญ่หนึ่ง พูดละกินบ่เบิดก็ไป หม้องทำงานเด้อล่ะพี่น้องไปหาหมู่ ให้หมู่กินซอย <laughs> พอดีได้ไข่นกกระทามาพร้อม มากับ บ่มีแนวกับก็กับไข่นกกระทาเลยพี่น้องมาคำแรก แซ่บ แซ่บมันเก่า น้ำมาไปหาเองเนาะพี่น้อง ยายก็ไปหาเลาะตามภาษาผู้เฒ่าล่ะ กับไข่นกกระทาที่แซ่บอร่อยแท้ว่ะ เข้ากันดีปานหยังพี่น้องเอ้ย แซ่บเนาะ หอมเปรี้ยว เออ ฮ่องกงฝนตกพี่น้องเอ้ย ครับพี่จักหน่อยกันนะ ยายใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ใส่อันพริกป่น ชูรสนั่นตัวพี่น้อง มา กับ สะพี่น้องเลย สะใจ เด้อ ต้นกระเทียม ผักกระถินพี่น้อง มื้ออันไปหาหน่อไม้มื้อนั้นน่ะได้มาผักกระถิน เอามากับ คำเนาะ คือแซ่บแท้ หน่อไม้สดเนาะพี่น้อง มันก็แซ่บ ซื้อหน่อไม้กระป๋องหน่อไม้มันก็บ่ค่อยแซ่บล่ะ แล้วมันก็หากินเองพี่น้อง ต้นกระเทียม ไข่นกกระทาแกะงานได้ส่ำนี้พี่น้อง แซ่บแท้ล่ะ ตอนนี้ไง ยายตั้งใจสิบ่เฮ็ดเส้นน้อยๆ เด้ เฮ็ดเส้นใหญ่ๆ ครับ ของแซ่บอยู่ที่คนมักคือว่าพี่น้อง ยายชอบกินหน่อไม้เด้ แต่ว่าลูกชายบ่อยากให้กิน ลูกสาวของยายล่ะ แต่พวกเขา มันก็กรอบพี่น้อง อ๋อ คนเคยกินเนาะ ไปละ หอมปี หอมปีแต่มื้อนั้นล่ะพี่น้อง เหลือง แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง ซื้อเขามากินเนี่ยมันคุ้มอะ แซ่บหลายพี่น้อง โอ้เผ็ดแต่ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นหลายพี่น้อง กับพริกดิบ เอาเก็บผักกระถินหน่อยมาแซ่บ กระถินนรงค์มีอยู่พี่น้องบ่ค่อยแซ่บ แต่ว่า หน้าฝนก็เรียกซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยหน้าแล้ง ผักนี่ก็กิน บ่ได้ให้เฮาเลือกหลายอย่างเลยพี่น้องอยู่ฮ่องกง คือบ้านเฮาก็ สวัสดี มันยังก็กินไปนอกจากที่ไปเรียกซื้อตลาด ก็กับข้าวบ้านเฮาส่วนมากก็เฮ็ดกินเองนี่แหละ เพิ่นก็มีขายอยู่พี่น้องแต่ก็เพิ่นก็เฮ็ด บ่ถูกปากเจ้าของก็ซื้อเอา เฮ็ดเอาพี่น้อง ร้านมาเฮ็ด กับข้าวคนจีนเพิ่นก็บ่มีพริก มีก็มีน้อยๆ มันมีเผ็ดคือบ้านเฮาอยู่ ถ้าเฮาอยากเผ็ดก็ ตำพริกราดเอา คนไทยอยู่ไสกะ เฮ็ดกินเองจ้ะ จ้ะ ข้าวติดมือ นั่นก็สิห่อไปกินที่ทำงานนะพี่น้อง สามหน่อ หน่อเท่าแขนนี่ กินบ่เบิดดอก ผู้เดียว จ้ะ โอ้ เผ็ดแต่หน่อไม้ เนาะ มา โอ้ ผักชีลาว แต่มื้อนั้นล่ะพี่น้อง กินได้อยู่นี่ กินเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวยังแพงสองสามต้น คิดเงินไทยก็เป็น 40-50 เหรียญล่ะ 40-50 บาทเนาะ ว่าผิด เงินฮ่องกง 10 เหรียญ จากบ้านเฮาเป็น 40 กว่าบาทพี่น้อง เอาเป็นเงินไทย แล้วแต่เรทเงินเพิ่น ถ้ามื้อละ 4 บาท 50 ก็ได้ 40 บาทกับ 50 40 บาทไหม แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง ได้ 4 บาท 50 จั่งซี้นะ เพราะว่ามันเลาะอัน ถ้าบาทหนึ่ง ถ้าบาทฮ่องกง เงินเหรียญฮ่องกงแลกเงินไทยเฮาได้ 4 บาท 50 พี่น้อง แล้วแต่เรทเงินคือกัน บางมื้อก็ได้น้อย บางมื้อก็ 4 บาทน้อยๆ บ่คือต่างประเทศอื่นดอกพี่น้อง ประเทศอื่นเพิ่นใช้เงินนี่เนาะ คนฮ่องกงเพิ่นก็ใช้เงินเหรียญ เงินหยังซี้นะ ดีอยู่ดอกอย่าให้มันนั่นต่ำกว่า4 บาทพี่น้อง ยายที่อยู่ฮ่องกงมา20 กว่าปี เคยมี3 บาทกว่าอยู่เด้พี่น้อง บาทนึงก็แลก3 บาทกว่า บ้านเขา มันก็ได้น้อยเนาะ ถ้าได้10,000 เหรียญก็ได้30,000 กว่าหั่นน่ะ ถ้าสมมุติ4 บาทกว่าเขาหมื่นเหรียญเขาก็ได้40,000 กว่าบาทจังซี้นะ ถามว่าให้มันลด4 เหรียญนี่โอเคแล้วพี่น้อง4 เหรียญ4 บาทกว่านี่นะแลกเงินไทย4 บาทกว่านี่ถือว่าดีแล้ว เพราะว่าอยู่นี่มันก็แพงเนาะค่าเช่าบ้านค่าหยังอีกพี่น้องเอ้ย ค่าเช่าบ้านก็แพง ซื้อกับข้าวก็ไทยก็แพงพี่น้อง มันก็ต้องได้ซื้อกินของไทยเนาะ เราเป็นคนไทยไปไสก็ต้องกินกับข้าวไทยอยู่แล้ว มันก็กับข้าวคนจีนคนฮ่องกงก็โดนๆนานๆกินเทื่อจั่งซี้แหล้ว ครับ อากาศดีๆก่อนสิพาพี่น้องนั่งเรือไปเลาะ เนี่ย ครับพี่น้องเอ้ย จ้ะ เอาละเนาะพี่น้องเรียบร้อยแล้วอิ่ม มันมีผลไม้ตัวนี้ อันที่เหลือก็สิห่อไปกินกับข้าวแล้วพี่น้องที่แบ่งไว้ มา เดี๋ยวไปล้างมือก่อน <laughs> จ้ายายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย แต่ชอบคลิปยายก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยเด้อพี่น้องยายสิได้มีกำลังใจเดินเลาะฮ่องกงให้พี่น้องเบิ่งค่ะ หาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี่น้องไปทำงานแล้วนี่ อยู่นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วมั้งนี่บ้านเราก็11 โมงกว่าเนาะ หรือแม่นสิบ่ายโมงแล้วบุนี่ เพราะว่าอยู่นี่เร็วกว่าบ้านเฮาชั่วโมงหนึ่งนะคะพี่น้อง ถ้าอยู่นี่เที่ยงบ้านเฮาก็ แม่นอยู่ ถ้าอยู่นี่มันเที่ยง บ้านเฮาก็ 11 โมงจั่งซี้นะ ค่ะ จั่งใดขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยาย เป็นกำลังใจให้ยายหลายๆ คนนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ทำงาน สวัสดีค่ะ